สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพ่อนะคะสวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ มาต่อกันคลิปที่2ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาถามงวดตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่คะนี่
ขายลูกก็เหรอครับเหลือแต่แม่
อ๋อตัวนี้บ่ลูก อันนี้แม่บ่นี่
แม่
อ๋อว่ามันพี่กับน้อง อ๋อแม่เพิ่นคืออันนี้แท้ขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยแมันบ่ค่ะห้อย แม่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ค่ะห้อย
เปิดไป14,500
อ๋อ14เป็นขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
14,500ค่ะ ลูกเพิ่นแยกไว้เท่าไหร่ค่ะห้อยนั่น ลูกเพิ่นแยกไว้เท่าไหร่คะ
ลูกแยกไป13,000
อ๋อ13อันนี้14นะคะ ขาดน้ำเลี้ยง มีตำหนิหยังบ่นี่
บ่ครับ
โอ้ราคาตกใจ
<laughs> ราคาตกใจ
14นะคะ เราไปขุนจักหน้อยนี่ก็สิได้อีกราคาหนึ่งอยู่ดอกเนาะ งัวขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยเนาะ ค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะห้อย
084
084ค่ะ
955
955ค่ะ
4956
4956ค่ะ ห้อยหยังเนาะค่ะ
ช่างเอฟครับห้อยเอฟห้อยเอฟ
ห้อยเอฟงัวอยู่ไสค่ะ
อำเภอโพชัยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะค่ะส่งจากกิโลค่ะห้อยส่งบ่นี่
ส่งร้อยนี่แหละครับ
โอ้ส่ง100 กิโลนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยเอฟได้ค่ะงวดตัวนี้14,500นะคะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อย แต่ว่าคันเฮาเอาไปขุนก็สิได้อีกราคาหนึ่งอยู่ดอกงามก็สิเป็นงัวอีกแบบหนึ่งเลยเพอเพิ่นก็เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ สูงก็สิประมาณ100เท่าใดค่ะห้อยนี่สูง
ประมาณ130 135
135เนาะค่ะ อ๋อ เอาไปขุนเนาะ ขอบคุณค่ะห้อยค่ะ อันนี้เด้ค่ะ เปิดไว้เท่าใด
แม่ท้อง
โอ้ทองอ้างดีค่ะเนาะ เปิดไว้เท่าใดค่ะห้อย
21,500
โอ้21,500มื้อนี้คือจับงัวไทยกลางธรรมดา ปกติจับงัวงาม โอ้นี่ค่ะ
ท้องใกล้7
ต่อ
เดือนแล้วครับ
อ๋อใกล้7 เดือน เป็นอ่างกระถางเนาะค่ะ เป็นห้องัวห้อยเลี้ยงบ่เขาเอิ้นงัวหยังนี่ค่ะ
งัวไทยกลางเลยครับ
เออเนาะ โครงสร้างดีนะ เพราะว่าเป็นอ่างกระทะ นม อ๋อ นมมีติงหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แต่หางลามดีค่ะ โครงสร้างได้ ค่ะ งวดตัวนี้สูงประมาณเท่าใดคะห้อย
137นี่แหละครับ
ลูกที่เท่าใดเหรอคะ
ตัวที่สองในท้อง
ลูกที่สองในท้องโอ้ยังสดอยู่ตอนนี้ โอ้ยังสดอยู่เดียวค่ะเบิ่งท้องใหญ่อ่างกระทะ ท้องจักเดือนก่อนวังหัน
ใกล้ที่7 เดือนแล้วครับ
อ๋อใกล้สิ7 เดือนแล้วนะคะห้อยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
จับหัวหน่อย
อ๋อ โอ้ย มาใส่จิ๋วกับวันนี้เลยตอนนี้เท่าใดคะนั่น
9,500ครับ
โอ้หลอดหมื่นตัวนี้ จักเดือนเหรอคะ
4 เดือน
โอ้ คืออันเอาออกจากแม่ไว้
แม่เพิ่นมดลูกออกครับ
โอ้แม่หมดลูกออกก็เลยได้แยกลูกมานะคะ95ค่ะ สาวหน่อย โอ้ <laughs> ฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
062
062ค่ะ
192
092อ๋อ 192
192 1213
1212 1213ห้อยนุ่น
ครับผม
อ๋อจำซื้อได้แล้วเที่ยวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ปกติเอิญซื้อแล้วเอิญตาห้อยหน่อยนะ <laughs> เอิญยึดตลอดเลยห้อยนุ่นนะคะส่งจากกิโลก็ขอห้อย
ได้ราคาได้กันกับส่งฟรีครับ
อ๋อได้ราคากันกับส่งฟรีนะคะเนี่ยผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยนุ่นได้นะคะมากับแม่ทอง7 เดือนกับสาวหน่อย4 เดือนแม่เพิ่นหมดลูกออกนะคะ โทรหาได้ค่ะ มาต่อค่ะเฮาสิไปใส่ต่อดี ตัวนี้งามๆ เดี๋ยวหนูอยากเห็นหนูอยากทายงัวตัวนี้มากเลยบางหันไม่ได้ทาย เนี่ย เขาเพิ่นไหม เขาตาหาแข้งให้ เขาตาหาแข้งอีหลี เขาจะไปหางสร้างอะไรต่อ เอาสิยางขึ้นไปทางเทิงดีกว่าค่ะ ไปเดี๋ยวขึ้น แต่ว่าปกติบ่ค่อยได้ทายงัวส้นนี่นะคะ กะเดี๋ยวสิย่างขึ้นไป เดี๋ยวเขาจะไป ต้น โอ้ <laughs> ของถือกอยู่สิเด้อของแพงอยู่หม่องอื่นพอแล้ววะพ่อสวัสดีค่ะหนูได้ยินว่าถือกหนูกันยางหาเลยเด้ <laughs> เปิดไปเท่าไหร่แล้วพ่อ
ตัวนี้3
คะ
2 3
23สาวบอกคะ
ตัวอะไร
อ๋อ23ต่อได้นะนี่ โอ้สาวน่ะว่าสาวบอกค่ะพ่อ
ตัวสาว
หัวหลุนธรรมชาติบ่นั่น
ธรรมชาติ
ป้าดสาวสาวจักปีแล้วนี่
สาวที่เขาสองนี่ละ
โอ้ พร้อมสมไปพ่อ
พร้อมสมแล้ว
โอ้สาวสาว พร้อมสมนะคะสาว2 ปี น่าเขาหลุนธรรมชาตินะคะ
นะ
หัวหลุนธรรมชาติโอ้ สูงประมาณ145บวกอยู่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะนะคะโอ้23ต่อรองได้พอแล้วว่าของถืออยู่ทั้งนี้ <laughs> เป็นงัวไทยกลางนะคะพัฒนาต่อได้อยู่ดอกโบดนะคะตรงหูโบด ค่ะงัวโครงสร้างสูงอยู่โครงสร้างได้อยู่เนาะค่ะพอเอามาตัวเดียวนี่บ่
เอามาสองขายแล้วตัวนึง
โอ้เหลือตัวหนึ่ง พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้าได้บ่
086
086
07
07
30
30
551
551พ่อยังเนาะจ้า
พ่อวาด
พ่อวาดงัวอยู่ไสพ่อ
พนมไพร
ฮะ
พนมไพร
พนมไพรร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะค่ะ
ครับ
อันผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อวาดได้งัวอยู่พนมไพรร้อยเอ็ดส่งบ่พ่อนี่
มันแล้วแต่ระยะทางครับ
อ๋อและการส่งการหาขึ้นอยู่กับระยะทางโทรมาคุยโทรมาต่อรองราคาได้นะแต่ขนาดพระในต่อพอแล้วว่าต่อได้เหรอ
ครับ
<laughs> แต่โทรคันเทียว่าโทรมาคุยสิบ่อ่อนหยวบหยวบอยู่บ่ <laughs> พ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ23นะนี่ต่อรองได้อีก เขาสิยางลัดมาทางนี้ก่อนบ่มื้อนี้ เดี๋ยวสิยางลัดเข้าไปทางนี้ก่อนดีกว่าทางมื้อนี้เพราะปกติบ่ค่อยได้ถ่ายงัวทางนี้เลยนะคะ แต่ก็อยู่ไกลหออันนี้ค่ะได้สิฟังกันหูเรื่องบ่ป้าดคนหมดหน้ากฐินนะคะ ก็เลยเข้ามาเบิ่งงัวหลายอยู่นะโอ้ในนี้คนขายไปแล้วโอ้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  เอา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  อ๋อว่าผู้ตัวนี้ว่าแม่นงัวแม่ อ๋อผู้นี่คือตาหักแต่แล้วถามพ่อแล้วเบิ่งกันนะผู้ตาหักตาหักนี่เท่าใด พ่อสวัสดีค่ะ ผู้ตาหักตาหักนี่เปิดไว้เท่าใดนะพ่อนี่
25,000ครับ
โอ้25นะคะ ป้าดเนื้อหนังค่ะงวดจักปีแล้วค่ะ
ได้ปี4 เดือน
ปี4 เดือน
แม่นครับ
โอ้หนาแล้วแก่ดีเนาะ อ๋อตาหักค่ะคันเป็นงัวแม่คือสิงามคักเนาะนี่
ว่าแม่ก็วันละ
เออเมืองแขนอันตันดีคักเวียดมาให้ไปละพ่อนี่
23,000
โอ้ <laughs> เวียดมาให้สิ23เขาดักใจ25
เดี๋ยว4,500 4,000
อ๋อ อ๋อ ว่าหันอันนี้มาจากรอบเราเวียดนี่ <laughs> สองเที่ยวสามเที่ยวหลังว่าท่านได้ราคากันเนาะ
มาสองเที่ยวสามเที่ยว
<laughs> แล้วตัวนั้นเดี๋ยว ปล่อยไปแล้วเท่าใดนั้น
เออ15,000
โอ้เอามันแตกต่างกันจังเลยมันคือซ้ำๆกันอยู่คือได้ราคาต่างกันแท้
เออมัน
อ๋อมันน่าจะอ่อนกว่าตัวนี้บ่
หนาวอันขามบ่ดี
อ๋อขามันบ่ดี
พอลง
อ๋อ อันนี้ตัวนี้ปล่อยไปแล้ว 15เนาะมันมีตำหนิแต่ว่าตัวนี้นี่
มันมีตำหนิ ตัวนี้ว่ามี
ตัวนี้บ่มีตัวนี้ อยากได้25,000แต่ว่าก็สิลงอัน24,500แต่ว่าเวียดมาให้23เลยมาสองเที่ยวสามเที่ยวว่าท่านใดกันก็เลยว่าท่านได้ปล่อยไปเนาะ <laughs> งามค่ะค่ะพอฝากเบอร์โทรนะค่ะ
062
062
338
338สวัสดีค่ะ
ครับผม
เปิดไปเท่าใดคะนี่
ฮะ
เปิดไปเท่าใดคะ
เปิดไป22,000ครับ
27,000
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายงัวให้สีดาฟาร์มนะครับ
22,000ครับ
พ่อค้าผู้ใดขายงัวสีดาฟาร์ม
22,000 นะคะนี่
เอาสัญญาซื้อขายไปรับเงินได้อยู่คอกซี่ครับ คอกซี่ทางด้านทิศใต้เด้อ
โอ้ค่ะ
ผู้ที่ขายสีดาฟาร์มครับ
เบิ่งเขาเนี้ย งัวแยกลูกบ่คะห้อย
บอครับบอครับบอ
สายเนื้อบ่
ครับผมสายเหนือครับเลี้ยงก็ได้ครับเลี้ยงก็ได้ผมว่ามันติดอยู่แล้วเขาก็ทับมาหรอแม่
โอ้ อ๋อทับมาแล้วบ่ ลูกคือเท่าใดเพิ่นแล้ว
เป็นลูกที่สองครับ
เอาสำหรับเจ้าของ
อ๋อ
3 เดือนในท้องครับ
รถทะเบียน 7720มหาสารคาม
โอ้
เจ้าของรถทะเบียน7720มหาสารคามครับถ้าได้ยินประกาศแล้วครับไปขยับรถจะเข้าเด้อ
มันอยู่ตรงอันนี้นะ
พนออกบ่ได้ครับพนออกบ่ได้ไปขึ้นจะเข้าเด้อครับ
ค่ะฝาก
7720มหาสารคาม รถพนออกบ่ได้เด้อ
เออ
ได้ยินประกาศแล้วก็ไปขึ้นรถนะครับ
นี่นะ นี่นะคะ22นะ
เอาสำหรับพี่น้องครับผู้ใดซื้องัวซื้อควายได้แล้วยังบ่ทันมีรถอยู่นะครับ เอามาติดต่อทางกรมในการกันเลยครับ รับรองมาหาได้กันทุกหม่องทุกบอนครับ เอาซื้อได้แล้วมาติดต่อทางกรมในการครับ
ฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
094
094ค่ะ
995
995ค่ะ
6940ครับผม
6940ห้อยหยังนะจ้า
สันติครับผมสันบุรีครับ
ห้ อยสันติทวัดบุรีเนี่ยนะคะงวนตัวนี้22นะสายเนื้อตัวคนผสมมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าติดหรือบ่ติดเนาะ
ครับผม
ผสมอีหยังไว้นี่
ผสมหลอดไปครับ
หลอดพันธุ์ใดคะ
บ่แน่ใจกันว่าบ่ได้เอาใบมาไหมครับ
อ๋อบ่ได้เอาใบมาแต่ว่าผสมแล้วนะคะเป็นสายเนื้อก็ได้สายเลี้ยงก็ได้นะคะงวหัวตะได้ลูกสองนะห้อยสันติทวัดบุรีส่งจากกิโลค่ะห้อย
ส่งฟรีครับส่งฟรี100 โลครับ
โอ้ส่งฟรี100 กิโลเลยนะนี่นะคะ22เป็นราคาที่พ่อจับพ่อบายเนาะนี่เนาะต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับต่อรองได้อีก
ระหว่างต่อรองได้อีกนะมื้อนี้หอยเอามาจากโตคะ
มื้อนี้เอามา6ตัว
เหลือตัวเดียวนี่บ่
เหลือ2ตัวครับ
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้ตลาดเดินอยู่แม่นบ่
ครับพอได้ครับมันถูกอยู่ครับตลาดขายถูกถูกไปเริ่มกันเลยครับ
อ๋อ
งัวมันถูกขายถูกไปเหมือนกันเลย
อ๋อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะหอยค่ะนี่ค่ะ22นะหอยสันติทวัฒน์บุรีค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยแล้วได้นะคะ มาเบิ่งหรือมาเบิ่งกันนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวสิย่างเบิ่งงัวผู้ให้พี่ณรงค์นะ นี่นะคะงัวผู้นะ โอ้โอ้ งัวผู้กับบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะแต่ว่าหนูก็จะถ่ายให้เบิ่งนะคะพี่ณรงค์หนูจะถ่ายให้ดูเฉยๆนะเพราะว่าบางทีก็ไม่มีเจ้าของเนาะ นั่นแหละค่ะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะคะ สายวัวผูเนาะ สวัสดีค่ะ คอกมอกแคกแมงนี่จักบาทค่ะเนี่ย
กูนี่13,500ครับ
อ๋อ13,500นะเป็นครูนะ
ครับ
<laughs> ค่ะโอ้ยไปเก็บมาแตะใส่ล่ะคือซ้ำกันจูงเป็นมินิมินิจ้ะ
ร้านซื้อเขามาหัวตลาดยังสิเราไม่ได้กินยา
<laughs> เอองัวตลาดไม่ได้กินหญ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ งัวพี่มีจักโตนี่
ที่สองตัวเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพี่
083
083ค่ะ
219
219
7258
7258นะคะ
ครับ
ห้อยยังนะจ๊ะ
ไอ้พ้นครับ
ห้อยพ้นงัวอยู่ไสค่ะ
น้องไม้ครับ
พนมไพรเลยเอ็นเท่านี้เนาะค่ะงัวผูนี่ของผู้ใดผู้นี่
ยาครับแม่มาดู
อ๋อค่ะขอบคุณหอยพ้นค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะเบิ่งงัวผูนะนี่งัวผูหลายตอนนี้จะเป็นงัวตอนนี้เป็นงัวผูเห็นบ่ค่ะ
ตัวนี้งอปู
อ๋อตัวนี้
งอแม่
มีแม่
ผู้ตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะนะคะเวียดกันยังเขามาเบิ่งอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะห้อย
ครับ
งัวผูหลายอยู่เนาะนี่ตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวติดผ้ายางออกแล้วล่ะค่ะ ผ้ายางออกแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศด้วยนะคะ เพิ่นบรรยากาศเพิ่น ต่อรองกันนะ ไปต่อค่ะ หนูจะถ่ายออกแล้วนะ หนูถ่ายออกแล้ว โอเค เนี่ยค่ะวัวผู้นะคะพี่ณรงค์
หัวอย่าง